สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยครูผู้สอนนายณภัสกรไพพรครับ ครับด้วยสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ จึงทำให้เราจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนไม่ได้ ดังนั้นการเรียนการสอนออนไลน์จึงเป็นสิ่งสำคัญ และวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องรำวงมาตรฐาน ครับ ก่อนเข้าสู่บทเรียน ครูขอชี้แจงตัวชี้วัดและจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ก่อนนะครับ ตัวชี้วัดส 3.1 ป 5/3 แสดงนาฏศิลป์โดยเน้นการใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์ในการสื่อความหมายและการแสดงออก ส 3.1 ป 5/5 เปรียบเทียบการแสดงนาฏศิลป์ชุดต่างๆ ส 3.1 ป 5/2 แสดงนาฏศิลป์ประกอบเพลง หรือเรื่องราวตามความคิดของตน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ความหมาย ลักษณะความสำคัญ ธรรมเนียมการแสดงรำวงมาตรฐาน 2. เพลงและท่ารำในรำวงมาตรฐาน ครับ และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรำวงมาตรฐานให้มากยิ่งขึ้น ว่ามีประวัติการแสดงรำวงมาตรฐานมีต้นกำเนิดมาจากอะไร ใช้เพลงอะไรในการแสดง มีรูปแบบการแต่งกายอย่างไร ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและร้องของชาวบ้าน ซึ่งจะมีผู้ชายและผู้หญิงรำกันเป็นคู่ๆ รอบๆโคกตำข้าวที่วางคว่ำไว้ หรือไม่ก็รำกันเป็นวงกลม โดยมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ลักษณะการรำและร้องเป็นไปตามความถนัด ไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ ต่อมาในช่วงพุทธศักราช 2484 ถึงพุทธศักราช 2488 จอมป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และเห็นว่าคนไทยเล่นกันอย่างแพร่หลาย จึงได้มอบให้กรมศิลปากรปรับปรุงในด้านบทเพลง และพัฒนาท่ารำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น และให้เป็นแบบแผนตามนาฏศิลป์ไทย ผู้แต่งเพลงรำวงมาตรฐาน โดยมีกรมศิลปากรแต่งเพลงทั้งหมด 4 เพลง 1. เพลงงามแสงเดือน 2. เพลงชาวไทย 3. เพลงรำซิมารำ 4. เพลงคืนเดือนหงาย และมีท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามแต่งเพลงเพิ่มอีก 6 เพลง คือ 1. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ 2. เพลงดอกไม้ของชาติ 3. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า 4. เพลงหญิงไทยใจงาม 5. เพลงบูชานักรบ 6. เพลงยอดชายใจหาญ ดังนั้นเพลงรำวงมาตรฐานจึงประกอบไปด้วยเพลงทั้งหมด 10 เพลง โดยมีกรมศิลปากรแต่งทั้งหมด 4 เพลง และมีท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามแต่งทั้งหมด 6 เพลง ส่วนทำนองเพลงทั้งหมด 10 เพลง กรมศิลปากรและกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้แต่ง เมื่อปรับปรุงแบบแผนการละเล่นรำโทนให้มีมาตรฐานและความเหมาะสม จึงมีการเปลี่ยนชื่อจากรำโทนเป็นรำวงมาตรฐาน อันมีลักษณะการแสดงที่เป็นการรำร่วมระหว่างชายและหญิง เป็นคู่คู่ เคลื่อนย้ายกันเป็นวงกลมทวนเข็มนาฬิกา มีเนื้อร้องที่แต่งทำนองขึ้นใหม่ มีการใช้วงปี่พาทย์บรรเลงประกอบ และบางเพลงก็ใช้วงดนตรีสากลบรรเลงประกอบ ซึ่งเนื้อร้องที่แต่งขึ้นใหม่ทั้ง 10 เพลงนั้น มีท่ารำที่กำหนดไว้เป็นแบบแผน ทั้งนี้ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงรำวงมาตรฐานทั้งหมด 10 เพลงนั้น คืออาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทยของกรมศิลปากร ที่ได้ช่วยกันคิดประดิษฐ์ท่ารำให้งดงาม ถูกต้องตามหลักนาฏศิลป์กำหนดให้เป็นแบบแผนมาตรฐาน ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำของรำวงมาตรฐาน คือ ครูละมุนยมคุปต์ คุณครูมัลลีคงประภัส คุณครูสุภรักษ์ภัทรนาวิก รูปแบบและลักษณะการแสดง รำวงมาตรฐาน เป็นการรำหมู่ประกอบด้วยผู้แสดง 8 คน ท่ารำประดิษฐ์ขึ้นจากท่ารำมาตรฐานในเพลงแม่บท ความสวยงามของการรำขึ้นอยู่กับท่ารำที่มีลักษณะเฉพาะในแต่ละเพลง และเครื่องแต่งกายไทยในสมัยต่างๆ รวมทั้งรูปแบบการแสดงในรูปแบบการแปรแถวเป็นวงกลม การรำแบ่งเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้แสดงชายและหญิงเดินออกมาเป็นแถวตรงสองแถว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายต่างทำความเคารพด้วยการไหว้ ขั้นตอนที่ 2 รำแปรแถวเป็นวงกลม ตามทำนองเพลง และรำตามบทร้อง รวมทั้งหมด 10 เพลง โดยเปลี่ยนท่ารำตามเพลงต่างๆ เริ่มตั้งแต่เพลง งามแสงเดือน เพลงชาวไทย เพลงรำซิมารำ เพลงคืนเดือนหงาย เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงดอกไม้ของชาติ เพลงหญิงไทยใจงาม เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงยอดชายใจหาญ และเพลงบูชานักรบ ขั้นที่ 3 เมื่อรำจบบทร้องในเพลงที่ 10 ผู้แสดงเข้าเวทีทีละคู่ ตามทำนองเพลงจนจบ รูปแบบการแต่งกาย การแต่งกายมีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงให้มีระเบียบด้วยการใช้ชุดไทยและชุดสากลนิยม โดยแต่งเป็นคู่ๆรับกันทั้งชายและหญิง ซึ่งสามารถแต่งได้ทั้งหมด 4 แบบ แบบที่ 1 แบบชาวบ้าน ผู้ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย คาดเอวผ้าห้อยข้างด้านหน้า ผู้หญิง นุ่งโจงกระเบน ห่มผ้าสบายอัดจีบ ปล่อยผม ประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัด ใส่เครื่องประดับ แบบที่ 2 แบบรัชกาลที่ 5 ผู้ชาย นุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้า รองเท้า ผู้หญิง นุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สบายพาดบ่า ผูกเป็นโบ ทิ้งชายไว้ข้างลำตัวด้านซ้าย ใส่เครื่องประดับมุก แบบที่ 3 แบบสากลนิยม ผู้ชาย นุ่งกางเกง สวมสูท ผูกเนคไท ผู้หญิง นุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกอมเท้า ใส่เสื้อคอกลมแขนกระบอก แบบที่ 4 แบบราตรีสโมสร ผู้ชาย นุ่งกางเกง สวมเสื้อคอพระราชทาน ผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิง นุ่งกระโปรงจีบยาวหน้านาง ใส่เสื้อจับเดฟ ชายผ้าห้อยจากบ่าลงไปด้านล่าง เปิดไหล่ขวา ศีรษะทำผมเกล้าสูง ใส่เกี้ยวและเครื่องประดับ ชิ้นงานนะครับ ให้นักเรียนสรุปรำวงมาตรฐานลงในสมุดนะครับ คือ 1. ประวัติรำวงมาตรฐาน 2. ใครเป็นผู้แต่งเพลง และมีเพลงอะไรบ้าง 3. การแต่งกายในการแสดงรำวงมาตรฐานมีกี่รูปแบบ เป็นยังไงกันครับนักเรียนในการเรียนเรื่องรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนติดตามในชั่วโมงต่อไป ว่าเราจะมาเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานในส่วนใด และสุดท้ายนี้ครูอยากให้นักเรียนที่น่ารักของครูสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อตนเองและเพื่อส่วนรวม และที่สำคัญนักเรียนทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานที่เราได้เรียนกันในวันนี้ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ